กับเหลือง ได้ค่ะจะไปทำให้เลยเนาะ เอิ่มขอบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวอาจจะเลิกทำแบบไอ้เขียวม่วงอะไรอย่างนี้แหละค่ะ จะเลิกทำอะไรที่มันเป็นสีสีแล้วอะทุกคน คือเราก็แบบเลิกทำแล้วนะทุกคน ก็นะคะ ฟ้าเขียว ฟ้าม่วงเขียว ม่วงอะไรแล้ว จะเลิกทำอะไรเนี่ยแล้วอะค่ะ จะเลิกทำไอ้วงกลมเมื่อกี้แล้วอะค่ะ เขาขอมาสี ม่วงเขียวเหลือง ม่วงเขียวเหลืองนะคะ ดู เอส ซี พี อยู่ค่ะ ช่องพี่ไปรอยู่นะคะ จะเลิกทำแล้วนะคะ แล้วก็เขียวใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็เหลือง
เขาให้สาดน้ำมันให้กูกินน้ำให้กูกินน้ำ ผ่านมาแล้วครับสำหรับด่านที่สองของเราโคตรสนุกมันต่างกับด่านแรก
เขียวแล้วก็
ตอนแรกคิดว่าแค่ปืนเปลี่ยนนะมัน
เหลือง
แรงอะบอกเลย
เหลืองนะ เสร็จแล้วนะคะ จะเลิกทำแล้วนะคะ ให้ทำไงได้จะเลิกทำแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปแทนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำร้านคลิปแทนนะคะ ไม่ทำไออะไรอย่างนี้แล้วค่ะ บ๊ายบาย